สวัสดีครับพบกับช่องบัตรกรใส่คำครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Among Us กันนะครับ จะเป็นเกมที่โด่งดังอยู่นะครับ ก็คือถือว่าคนมาเล่นเยอะมากเลยนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ย ผมจะมาเล่นแบบว่า มันแบบว่าไม่ค่อยเก็บอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกด่านแบบนี้นะครับ แต่แบบว่าเป็น impostor หนึ่งคนนะครับ มันมีคนเลือกสีแดงไปแล้วหนอ ผมว่า เดี๋ยวก่อนนะ หมวกเหรอเป็น นี่ดีกว่า หรือว่านี่ดี เอานี่ดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอเปลี่ยนก่อนนะ เปลี่ยนเป็น ดี โอเคครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะรอคนครบเกมนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมันต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วครับ ทีมเมทวันนี้ผมเป็น ผู้เอาตัวรอดนะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนการซูม กล้องวงจรปิดนะ คือเราต้องทำแบบนี้ เข้าไปเรื่อยๆ อันนี้ผมจะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นมาอยู่นะ มันเพิ่มขึ้นมาเลยครับ เอา โอเคครับ เสร็จแล้วครับ วันนี้มีเพื่อนทำเสร็จแล้วครับ ทีนี้เราจะมาที่กล้องวงจรปิดกันนะครับ ดูสิว่าจะมี impostor หรือไม่ สีชมพูนะครับ อย่าบอกนะว่าเป็นสีแดง เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยว เจอคนตาย คิตตี้ตายเหรอ คิตตี้ ใครตายอะคิตตี้ตาย แมวตายครับ She's dying.
He's died. เราเลือกออกกี้ ออกกี้เราจะฆ่าคิตตี้มั้ง ผมโหวตเลข4ครับ ใครโหวตมากที่สุด จะต้องรอดูกันนะครับ ก็นะ โอ้โห ยังมีคนนึงที่ยังไม่ได้โหวตเลย TG อ่ะ ยังไม่ได้โหวตนะ มันออกไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ ใคร TG เป็น Imposter โอ้โห ชนะครับ ชนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นอีกครั้งหนึ่งนะ ก่อนนะโฆษณาครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ อ๋อ คนที่สร้างออกไปแล้ว จะเลือกด่านใหม่นะ เอาแบ่งปันกันเลย สีดำก็เลือกไปแล้ว อะไรเนี่ย เอาเป็นตัวสีขาวดีกว่าครับ เป็นเจ้านี่แหละ โค้ด MKETMF 3 2 1 มาแล้วครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเกมกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการเริ่มเกมครั้งที่2นะครับ เราจะสแกนก่อนนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าผมไม่ใช่ imposter นะครับ ก็คือครั้งที่สองเนี่ยผมจะเก็บอะไรมีนิดหน่อยนะครับ มาแล้ว วิสาดกด What? โอเคครับ ผมขอเลือก เลิฟมี มีคนเลิก มีคนเอา เลิฟมี มี one imposter อยู่นะ ยังมีคนที่เป็น imposter อยู่ เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวจะมาซูม เดี๋ยวเราจะมาซูม กล้องวงจร กันอีกนะครับ ว่าก่อนซูมเนี่ยผมขอดูก่อนนะครับว่าใครเป็น imposter บ้าง ก็คือ ที่เราสังเกตง่ายๆก็คือ imposter เนี่ยจะสามารถมุดท่อได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็น คนปกติจะไม่มุดท่อครับ เสร็จนะ เสร็จแล้วครับ เอาเจอคนตาย เนสรอต เอาวิสาก็ไปแล้วเหรอ มังปันก็ไปแล้ว What happened? เกิดอะไรขึ้น เริ่มมีออกจากเกม เดี๋ยวก่อนนะมีคน ออกจากเกมไปเยอะแล้วนี่ ผมโหวตแล้วนะ ผมโหวตใครบางคนที่น่าสงสัย ยังไม่มีใครออกนะครับ เพราะว่า ยังไม่มีใครโหวตใครที่เยอะที่สุดนะ ยังมีหนึ่ง impostor อยู่นะครับ ถ้าคลิปนี้มันขึ้นคำว่าหมดเวลาเนี่ย ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอดูนี่ก่อนนะ เยอะ โอเคครับ อีกแล้ว ได้ สีเขียว สีเขียว มี
ปรับเสียงอยู่
ตายแล้วครั้งนี้ ชนะครับพวกเรา ถึงแม้ว่าเราจะตายไปกันเยอะ เราก็ชนะอยู่ดีครับ โฆษณาครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็สนุกกันนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ การเล่นเกม Among Us ครั้งนี้นะครับ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย